มิ้ลกี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แกไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วนะทำไมเหรอจ๊ะแม่ ก็แกเป็นคนพิการยังไงล่ะ หนูจะพิการได้ยังไงจ๊ะแม่ แม่ก็เห็นเห็นอยู่ว่าหนูมีอวัยวะครบทั้ง 32 ส่วนเลยนะจ๊ะ แม่บอกว่าแกพิการ แกก็ต้องพิการเข้าใจไหม เข้าใจก็ได้จ้ะ แล้วแกก็ห้ามไปบอกใครล่ะ ว่าแม่บังคับให้แกทำแบบนี้ จ้าแม่ เฮ้ย เงินที่ยืมเถ้าแก่ไปอ่ะ ฉันให้เวลาแกแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะ รีบหาเงินมาคืนเถ้าแก่ได้แล้ว ถ้าเอ็งไม่อยากเจ็บตัว โอ๊ยไม่ต้องห่วงหรอก ฉันหาเงินมาคืนได้แน่นอน ฉันมีวิธีหาเงินแบบใหม่ได้เงินรัวๆแล้วอย่า เออ ให้มันจริงเถอะ มิ้ลกี้ แม่จะให้แกแกล้งทำเป็นคนแขนขาดนะ แล้วหนูจะแขนขาดได้ยังไงล่ะจ๊ะแม่ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าหนูมีแขนทั้งสองข้างเนี่ย แกก็เอาแขนเข้าไปในเสื้อสินางลูกโง่ ตอนฉันไลฟ์สด คนดูมันไม่รู้หรอก แบบนี้เหรอจ๊ะแม่ เออ แบบนั้นแหละ แล้วแกก็ทำปากบิดปากเบี้ยวเหมือนคนปัญญาอ่อนด้วย เอาแบบคนเห็นแล้วดูน่าสงสารน่ะ จ้าแม่ สวัสดีทุกคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีฐานะยากจนมากๆ ลูกก็พิการ แล้วก็ยังปัญญาอ่อนอีก ตอนนี้พวกเราสองคนลำบากมากๆ พวกเรามีเงินติดตัวอยู่แค่10 บาทเองค่ะทุกคน จะซื้อข้าวกินก็ยังไม่ได้เลยค่ะ ตัวฉันเองอดข้าวอดน้ำกี่วันฉันก็ทนได้ แต่ลูกของฉันที่พิการร่างกายและพิการสมอง เขาจะทนได้ยังไง ดิฉันจึงอยากจะขอความเมตตาจากทุกคน ช่วยโอนเงินเป็นค่าข้าวค่าน้ำให้พวกเราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ กี่บาทก็ได้ตามกำลังศรัทธา เพื่อที่พวกเราสองคนแม่ลูก จะได้มีเงินซื้อข้าวกิน โหดูสิลูก แค่แม่ไลฟ์สดบีบน้ำตาไม่กี่นาที เรามีเงินเข้าบัญชีตั้งหลายพันแน่ โห ดีจังเลยจ้ะแม่ เราจะได้มีเงินซื้ออาหารอร่อยอร่อยกิน ใช่แล้วมันดีมากลูก คนดูก็โง่โง่เนอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะไลฟ์สดใหม่ ลูกก็แสดงให้สมบทบาทด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าหนูไม่อยากทำแบบนี้แล้วจ้ะแม่ เอ๊ะมิ้ลกี้ แม่บอกให้ทำก็ต้องทำไง เราต้องช่วยกันทำมาหากินนะรู้ไหม แต่สิ่งที่เราทำมันเป็นการหลอกลวงคนอื่นนะจ๊ะแม่ ถ้าวันหนึ่งคนอื่นเขารู้ขึ้นมา ว่าหนูไม่ได้พิการละจ๊ะจะทำยังไง ถ้าแกแสดงให้มันเนียนๆก็ไม่มีใครรู้หรอก ต่อไปนี้แกต้องอยู่แต่บ้าน ห้ามมีเพื่อนห้ามมีสังคมเด็ดขาด แกจะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าแกไม่ได้พิการ จ้าแม่ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับแม่แล้วก็น้องมิ้ลกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องมิ้ลกี้ไม่สบาย แม่ยังไม่มีเงินพาน้องไปหาหมอเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือแม่ ก็โอนเงินบริจาคมาได้ ตามเลขบัญชีที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ช่วยเมตตาครอบครัวของพวกเราสองคนด้วยนะคะทุกคน เราจะทำยังไงดีเนี่ย เราทนไม่ไหวจริงๆ ที่เห็นแม่หลอกลวงคนอื่นแบบนี้ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน พบกับแม่อีกแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะยังไม่เบื่อกัน เฮ้ย ช่วงเนี้ยก็ข้าวสารอาหารหมดอีกแล้วค่ะทุกคน ใครอยากจะบริจาคเงินก็เชิญได้นะคะ ฮะ มีคนคอมเมนต์มาว่าทำไมวันนี้มิ้ลกี้แขนไม่ขาด มิ้ลกี้มีแขนด้วย หลอกลวงกันนี่หว่า ตายแล้วมิ้ลกี้แกเนี่ยนะ ฉันต้องปิดไลฟ์ก่อน มิ้ลกี้แกทำแบบนี้ทำไม แกเอาแขนออกมานอกเสื้อทำไม เห็นไหมคนอื่นเขารู้หมดเลยว่าแกไม่ได้พิการ หนูไม่อยากโกหกคนอื่นอีกแล้วจ้ะแม่ แกนี่เนอะทำอะไรทำไมไม่ปรึกษาฉันก่อน คอยดูนะฉันจะตีแกให้หลังลายเลยรายได้ฉันหายหมดเห็นไหม หลังจากความจริงถูกเปิดเผย ฉันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล ทุกคนมองว่าฉันเป็นคนขี้โกหก ฉันถูกญาติพี่น้องตัดขาด เพื่อนสนิทก็เลิกคบ เพื่อนบ้านก็รังเกียจ งานก็ไม่มีทำ ทุกวันนี้ชีวิตของฉันแย่กว่าเดิมอีก